สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื่อนี้สาวไข่บ่ได้ยังบ่ได้พาไปหาอยู่หากินนะพี่น้อง
เฮ็ดเมนูหยังสาวไข่
พามาแกงปลาให้พี่น้องปลาที่เราใส่เบ็ดมา
ปลาเที่ยวหา
แกงใส่หมักบวบ หัวหมอพดหมอเดือดแล้ว
หม้อเดือดพุดๆเลยพี่น้อง
ตะไคร้ตะไคร้ลงก่อน แกงปลามันคาวเนาะใส่ตะไคร้ก่อน ลงไปเด้อ
ตามด้วย
พริก
เผ็ด
แดงจึงครึ่ง ปลาร้าใส่ก่อน
พุดๆเลยพี่น้อง หามาแล้วก็
กินจ้ะ
กิน
เราก็ต้องเราก็ต้องกินของที่เราหาเนาะ ใส่อีกจักหน่อยจักนัว
ยังนี่ ปลาร้าบ่
ปลาร้า ปลาร้าผงชูรสลง
ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายคือจะบอกมา
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ปลาลงเลยพอน้ำเดือดแล้ว
ตามด้วยปลา กินปลาพี่น้องมื้อนี้กบยังบ่กินอยู่
ยังขังไว้อยู่เนาะ
ขังไว้กบ
ปลานี่มันขังบ่ยืนมันสิตาย ต้องกินมันซะก่อน
ได้ได้สองตัวพี่น้องมื้อนะ แกงสองตัวเลย แกงกินฮ้อนๆแซ่บๆพี่น้อง ฮ้อนๆจังเบิ่ง อีกทีหนึงพี่น้อง พี่น้องหลังจากเนื้อปลาได้ที่แล้ว
เอาบวบใส่
ใส่บวบพี่น้อง
เกลือบวบสุกอีกเนาะ
เลย แกงปลาใส่บวบพี่น้อง
กินแบบบ้านๆเฮา
กินสองคนพี่น้อง ครึ่งหม้อเลยให้ได้สิกินหมดนะ
สุกแล้วจ้าเอาผักอีตู่ใส่
ใส่เลยวะ
ใส่เลยบ่ต้อง
ใส่หลายๆพี่น้องมันจะหอม
ของบริซื้อเนาะ
อืมครับอีตู่ปลูกเอง
ปลูกเองของบริซื้อจ้ะ
สัก อีตู่สุกมันเนาะยังเอา
ตูสุกก่อน ควันตรวจเลย
เมนูบ้านๆพี่น้อง หาเองกินเอง
หาเราก็ต้องกินแล้วเนาะ
หาเองกินเองครับพี่น้องวันนี้ซื้อ คนกรุบเลย
หอมละ ป้ง
ได้หรือยัง
มาต้องได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
มา ตักใส่ถ้วยไปกิน
ถ้าเอาแต่ปลาบ่
ตักเอาหมดเลยเนาะ กินคาบเดียวเนาะ
พี่น้องกินสองคน
สองคน
เรียบร้อยพี่น้อง เมนูอาหารเช้า
อาหารเช้าพี่สั่งมันละสิเที่ยง
เออ
แต่เรากินข้าวเช้าแม่นบอก
ไปพี่น้องกินข้าวก็บอกตองสาวไข่
ไปจ้า
มาครับพี่น้อง เห็นแล้วก็กินมัน
มากินแล
บ่ต้องกินก่อนสาวไข่กินปลาก่อน
้ว สาวไข่ถ่ายให้แต่บ่ต้องกินก่อนเนาะ
ปลาสดๆพี่น้องแซ่บขนาด
กินเป็นตาเซฟเนาะ
แซ่บพี่น้องเลย ว่าข้าวเช้า
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงบ่บ่ต้อง
วิธีกินข้าวให้แซ่บ
กินข้าวสวยๆ
กินสวยๆพี่น้องอย่ากินเช้าอย่ากินเช้าก็คือบ่แซ่บ
อ๋อ
ใส่สูตรบ่าวตองนี่แซ่บทุกอย่าง อืม หิวๆแล้วอย่างก็แซ่บแต่อันนี้แซ่บดีดอกแกงปลา
เนาะ
สุดยอดแกงปลาพี่น้อง
แกงปลาเฮา
กินสองคน
จ้าอันเดียวสาวไข่ก็สิไปกินข้าวพ่อบ่ตองกันเด้อจ้า
เออบ่ต้องกินหมดเลย
บ่ตองสิกินหมด อ่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้เลยจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่ในเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับมามาบัดนี้